ใน WordPress มีเครื่องมือช่วยให้คุณนำข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพ หรือว่าคลิปวิดีโอนำมาเขียนเป็นบทความของคุณได้อย่างง่ายๆ เครื่องมือนั้นก็คือ Press This Press This เป็นแอปเล็กๆ ที่รันบนเบราว์เซอร์ การจะเปิดใช้ Press This ให้คลิกไปที่เมนู Tool จากนั้นก็ คลิกแล้วก็ลาก Press This ไปวางไว้ที่แถบ Bookmark มันก็จะมี คำว่า Press This อยู่ เมื่อเราต้องการจะนำข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ เช่นต้องการจะนำข้อความ จากเว็บไซต์ต่างๆ ไปเขียนเป็นบทความ ให้เราทำการ คลุม ช่วงที่เราต้องการจะคัดลอกข้อความ แล้วก็คลิกไปที่ Press This จะเป็นการนำข้อมูลส่วนที่เราได้ทำการคลุม มาโพสต์ไว้ใน กรอบเขียนบทความ จากนั้นเราก็ทำการแก้ไขไตเติล หรือว่าแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่ แล้วก็คลิก Publish ก็จะเป็นการ โพสต์ ข้อมูลที่เราได้คัดลอกมาจากเว็บไซต์อื่นๆ ในกรณีรูปภาพ เมื่อเราต้องการจะนำรูปภาพนี้ไปโพสต์ไว้ในบทความ ก็ให้เปิดไปยังหน้า รูปภาพที่เราต้องการ แล้วก็คลิกไปที่ Press This จากนั้นรอสักครู่ WordPress ก็จะโหลดรูปภาพนั้นมา แล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการ อาจจะใส่ description เข้าไป แล้วก็คลิก insert image เป็นการ แทรกรูปภาพที่เราได้นำมาจาก Press This มาไว้ในบทความ จากนั้นก็ทำการแก้ไขข้อมูลที่เราต้องการ อาจจะ แก้ไขไตเติล เลือกหมวดหมู่ แล้วก็คลิก Publish ก็จะเป็นการโพสต์รูปภาพที่เราได้ นำมาจากเว็บไซต์อื่น หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือ จะเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอ เช่น เรา ชม YouTube และต้องการจะนำคลิปนี้ไปโพสต์ไว้ในบทความ เปิดไปที่หน้าคลิปวิดีโอแล้วก็คลิกไปที่ Press This แล้วก็คลิก Insert Video ก็จะเป็นการผนวกคลิปวิดีโอเข้าไปในโพสต์หรือว่าในบทความของเรา จากนั้นเราก็อาจจะแก้ไขข้อมูลอื่นๆ แล้วก็คลิก Publish นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Press This ในการนำข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ทั้งข้อความรูปภาพและคลิปวิดีโอ เพื่อนำไปเขียนเป็นบทความของเรา